สวัสดีตอนเย็นค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับ อุดรธานีนะคะ คนขับรถก็ยังคงเป็นคนเดิม <laughs> มีหยังเว้าให้ฟังละมื้อนี้ ตอนขากลับ ตอนขามาก็เว้าแล้ว ขากลับเอาจักเรื่องมึงดู
เอาเรื่องหยังน้อ เมื่อกี้ผ่านต้นไม้ใหญ่ มา เว้าเรื่องต้นไม้ซะเป็นหยัง ต้นไม้เฮ็ดเรือนซะไป
ต้นไม้เฮ็ดเรือน เป็นจั่งใดต้นไม้เฮ็ดเรือน
สมัยก่อนเนาะ สมัยผู้เฒ่า แต่สมัยแต่กี้นี่เครื่องมือในการ เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานนี่มันก็ อึดเนาะ เฮ็ดยากต้องใช้ฝีมือใช้ความพยายามหลาย แต่ว่าข้อดีคือต้นไม้มันหลายนะครับ แต่ก่อนสมัยแต่กี้ ผู้เฒ่าเขาเจ้าสิเลือกไม้ ก่อนสิมาเฮ็ดเรือนนะครับ